กำลังจะโหลดเกม ลิงก์จะอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิป หรือในคอมเมนต์ แต่ถ้าไม่เห็นสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยครับ
โอเค ตอนนี้เข้ามาในเกมก็ ซี เอส อาร์ Racing ภาคสองนะครับผมเป็นเกมแนวแข่งรถ แนว Drag Racing นะแบบหนึ่งหนึ่งนะผมเข้ามาทำไมจอดำอีกแล้วเข้าเกมมามาแล้ว อันนี้เป็น mod เงินนะครับ เป็น mod money key ก็คือกุญแจกับเงินนะแล้วก็มี fuel ก็คือพวกน้ำมันพวกพลังงานเข้ามาดูกัน ไม่ได้เกมนี้มาสักพักใหญ่แล้วนะเราลองเข้ามาสำรวจอีกรอบหนึ่งนะว่าจะเป็นไงเกมนี้จำได้ว่าภาพโคตรสวยเลยนะใครที่ชอบเล่นเกมแบบเกมรถภาพสวยอะแบบแบบมีรถทุกถูกลิขสิทธิ์ด้วยนะโคตรดีอะมาเดี๋ยวมาลองให้ดูครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับเกมนี้ใครที่ยังไม่เคยเล่นนะผมโหลดโคตรนานด้วยเข้าเกมครั้งแรกนะครับอันนี้ผมโหลดเข้ามาเลยแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เล่นก่อนนะโอเคมา มันจะสอนเล่นก่อนปะถ้าจะไม่ผิดแล้วก็เข้าไปดูภาพในเกมคร่าวๆแล้วกันนะเพราะว่าอันนี้ก็จะเป็น mod เงินอยู่แล้วนะครับซึ่งก็น่าจะรู้กันว่าถ้าจะใช้ก็เปิดตรงนี้นะเดี๋ยวเรามาดูภาพกราฟิกในเกมคร่าวๆหน่อยนี่มาคาซีเนี่ย ซี เอส อาร์ ทู นี่มีคาซีนะภาพสวยมากเกมนี้ไม่สวยได้ไงพื้นที่ไม่สามกิกมั้งพื้นที่โคตรเยอะเกมนี้ใช่แบบคนที่พื้นที่น้อยนี่เล่นไม่ได้นะมาผม Do you like can drive take my drive for a spin โอเคเนี่ยผมเราต้องเอาสีเขียวนะมันถึงจะแบบตัวสวยๆก็กดสับเกียร์เนี่ยเกมก็จะประมาณนี้นะครับผมเป็นเกมแนวแข่งรถนะฮะมีหลายคนที่ชอบเล่นเกมแนวนี้นะเออบางคนก็ชอบแบบขับแบบสามมิติอันนี้ก็สองมิตินะดูภาพดิเชี่ยโคตรสวยเอ๊ซุปเปอร์คาร์พี่อะเกมนี้บอกเลยใครชอบรถนี่ต้องเกมนี้ต้องตอบโจทย์นะผมบอกว่าเกมนี้รถแบบเยอะมากเอ๊ตอนนี้เงินยังไม่ขึ้นนะแต่เราจะกดเปิดนี่เลยนะครับนี่ครับมาแล้วฮะเงินเรามาแล้วเรียบร้อยเปิดภาษาสอนเลยอันนี้มันก็จะสอนเล่นนะครับ นี่รถก็จะมีตั้งแต่ที่หนึ่งถึงที่ห้าเลยเนี่ย มีแบบ เป็นแบบยี่ห้อเลยนะ เป็นเทมเป็นถูกลิขสิทธิ์นะครับนี่ รถก็จะมีแบบโอ้โหหลายหลายประเภทมากเนี่ย ดูนี่ไหม รถแบบเยอะมากครับเกมนี้ ผมจะเอาอะไรดีอะ โตโยต้าแปดหกมันเป็นมันเป็นรถเล็กอะเฮ้ยเอานี้ก็สวยดีนะเอามา เรียบร้อยได้มาแล้วนะครับกดไปเลย เย่ร้อยยี่สิบห้าดอลสวยๆครับ นี่มารถใหม่เรา โคตรเฟี้ยว เอาละ ตอนนี้ปรับพงปรับภาพไปเนี่ยไม่มีอะไรไปแข่งก่อนเลยว่ะ ก็ให้ดูคลิปนี้ก็ให้ได้จะดูบรรยากาศในเกมนะยังไม่ได้มีรีวิวอะไรมาก ก็เดี๋ยวมาลองคลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวมาเล่นซ้ำนะเกมนี้ ดูภาพดิ ต้องไปสีเขียวนะ โอ้แรงอยู่กระตุกอะ <laughs> เครื่องผมมันร้อนหมดเนี่ย โอเคก็ประมาณนี้สำหรับเกมนี้ใครอยากเล่นก็คลิปนี้ก็ ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับผมหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code ด้านขวาตรงนี้ได้เลยคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย